สวัสดีค่ะ วันนี้มาในแบบมุมที่แปลกไป เพราะว่า ฟ้ากำลังจะไป แฟนคอนเซชานค่ะ เย่วันนี้จะเป็น vlog ของฟ้าคนเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนเนี้ยถ่ายแล้ว ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มึงกูไม่กล้าพูดคนเดียว ก็วันนี้เราจะมา นี่ เป็นงานของ เอ่อ exosc แล้วก็มากับเพื่อนค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมา มาดูคอนเสิร์ตกันค่ะ <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนนะคะ
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราจะนั่งติดอันนี้เลย
Do you like me? Like I love you, need you. Oh, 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 oh.
Sing. 뭐, 어, 어, 어. 자, 탤런트 세훈이부터 시작.
링 야이 용남 야이 렉 링랑 용남 야이 야이.
아, 하나 틀렸습니다, 솔직히 인정. 자, 오케이.
바로 해.
시작. 링 야이 용남 야이 렉 링 렉 용남 야이 야이.
ว้าว คุณชานยอลคุณชัดมากจริงๆอ่ะ
지금 귀엽나요?
น่ารักไหมครับ
네.
โอเค ตบมือหน่อยได้ไหมครับ
억지로 풀고 싶지 않아 풀고 싶지 않아. 거짓말은 못해 말해 가식은 난 못해 설득하지 않아도 다 끄덕이는 고개 난 엔진이 완벽한 패턴 잘 듣는 브레이크는 더
깐깐해리
파도.
자, 다 같이 불러주세요.
예.
마신 순간 before 날 자제하려 시들지만 조절이 안 돼 마보다 본능이 so fast 이대로 멈출 수 없어. You know I gon' get it.
예.
여름 같은 너와 함께 이번 겨울을 그려봐.
See you next time.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 안녕
ขอบคุณครับ
안녕. 또 만나자.
ผมรักคุณครับขอบคุณครับ
낙낙 쭉쭉. 잘 자.
감사합니다, 여러분.
ขอบคุณครับ
맛있는 거 저녁 드세요. 안녕.
โอเคค่ะ ก็จบแล้ว send off ที่ไม่ได้ send off
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล ก็เดี๋ยวจะมีตัดคลิปให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาเขาเรียกว่ายังไงนะ พูดคุยกันหลังจากนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อย หลังจากไปคอนเสิร์ตวันนี้นะคะ ก็โดยรวม <coughs> คือมันดีงานมันดีมากๆแล้วทุกอย่าง ซึ่งตัวฟ้าได้บัตรที่เป็นบัตร หกพันห้าร้อย ที่มันจะต้องมีสิทธิ์ send off ซึ่ง เอ่อ อันนี้ขอแบบขอพูดเรื่องนี้ก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องเรื่องทั้งหมด คือ ทุกคนเข้าใจว่า send off อ่ะ มันคือการแบบไม่ เขาเรียกว่าไง ไม่เราไปยืนแล้วศิลปินกลับ หรือเรา bye bye กันเอ่ยใดเอ่ยก็ตาม ทุกคนเข้าใจว่า send off น่าจะเป็นประมาณนั้นที่แบบโอเคเราได้เข้าไปใกล้ชิดศิลปินอีกหนึ่ง step โดยการใช้สิทธิ์ในการซื้อบัตร วี ไอ พี อันนี้ แต่ว่า send off ที่ เอ็กโซ แอล ได้ในวันนี้นั้นคือการ เอ่อ เหมือนพูดคุย เขาไม่เรียกว่า send off อาจจะเรียกว่า วันหลังให้เรียกว่าเป็นการ goodbye session ก็พอ คือ เอ่อ ทุกคนหลังจากที่จบคอนเสิร์ต คนที่ได้บัตร วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ที่เป็น วี ไอ พี อะค่ะ เขาก็จะนั่งอยู่กับที่ แล้วโซนอื่นๆ ก็จะกลับไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่า <coughs> การ send off ครั้งนี้มันคือการที่ เซฮุนกับชานยอนเดินออกมาหน้าเวที แล้วก็มาพูดขอบคุณอีกหนึ่งครั้ง ไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำทุกคนแล้ว staff รอบๆ ก็คือแบบเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋านะคะ ห้ามถ่ายภาพนะคะ คือแบบ ไม่เข้าใจอันนี้คือ คำว่า send off เรากับ send off เขาอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันในส่วนนี้ด้วย อืมอยากให้ลองศึกษาดูงานอีกนิดนึงว่า send off มัน จริงๆแล้วมันควรเป็นประมาณไหน ถ้าเกิดว่าจะใช้ใน part แบบนี้ไม่ควรใช้คำว่า send off มันเหมือนการหลอกลวงผู้บริโภค อันอันนี้คือเรื่องแรก แล้วก็เอ่อ staff คือเขาก็จะแบบก็เข้าใจว่าเขาทำตามหน้าที่ของเขา อย่างอย่างฟ้ามาคอนวันที่สอง คือก็จะแบบโดน bias จากวันแรกมาประมาณว่าแบบ โอเค ห้ามถ่ายรูป staff ดุมากคือแบบ ไม่แบบให้เก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือแบบโอเคเรา เราก็พยายามที่แบบโอเค มันมันคงเป็น part ที่ คล้ายกับเมื่อวาน เราก็เฮ็ดนั่ง เราก็เก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋า แต่พอทีเนี้ยจน เซฮุนกับชันยอนอะเดินออกมาตรง stage รองอะแล้วทุกคนคือฟ้าหันไปอะทุกคนตรงนั้นคือถือโทรศัพท์แล้วอะโทรศัพท์คือจ่อแล้วแบบแล้วแบบ เราก็แบบ เอ้ ไอ้เหี้ยคือทำไม โอเค เราก็อยากทำตามกฎนะ แบบโอเคที่แบบทุกคนไม่ถ่ายแต่ว่าคือแบบ ทุกคนก็แหกกฎกันหมดแล้วอะไรเงี้ยรวมทั้งแบบแม่จีนที่เยอะมากๆในโซน วี ไอ พี ก็งงเหมือนกันว่าแม่จีนเขาเอาบัตรมาจากไหนนักหนา อะไรแบบเนี้ยคือทุกคนพอทุกคนถ่ายปุ๊บ โอเค เราก็ ขอถ่ายบ้างนิดนึงอะไรด้วยความที่แบบก็เกรงใจแล้วก็ ถ่ายแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ่ายรูปแล้วก็ แค่สั้นๆอะ แล้วก็เก็บกระเป๋าเลยคือแบบโอเคพอแค่แบบแค่เห็นเซฮุนแค่นั้นก็โอเคอะไรเงี้ยก็แบบโอเค จบไปใน part send off ที่ไม่ใช่ send off อันนี้ก็คือโอเคไม่ work อย่าหาทำอีก อย่าหาใช้คำว่า send off อีกนะคะ แล้วก็เออ โดยรวมคือ นับถือดีเจนุ้ยมาก คือเขาเป็นพิธีกรที่ เขาเรียกว่าแบบ คุมเวทีได้ คุมเวทีอยู่ แล้วไม่ได้ทำให้งานกล่อย หรืออะไรแบบนี้คือแบบ ดิครั้งหน้าก็อยากใช้ให้ เอส เอ็ม ทู ใช้บริการดีเจนุ้ยอีก ซึ่งโดยรวมคอนน่ะคือ มันไม่รู้สิมันเป็นความแบบ อิ่มอกอิ่มใจมัน fulfill เหมือนกันว่าไม่ได้เจอเซฮุนมานานมากๆแล้วคือทุกคนอาจจะได้แบบว่าหลายๆคนที่แบบอาจจะได้แบบดูคอนสี่คอนห้าอะไรเงี้ยแต่คือฟ้าไม่ได้ดูคอนตั้งแต่คอนสามเพราะว่าไทม์ไลน์ชีวิตไม่เคยตรงกันเลยคือพอเซฮุนมาไทยตัวฟ้าอยู่ต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนั้นคือซึ่งทำให้คอนสี่ คอนห้าคือไม่ได้ดูเลยแล้วแบบ มันก็ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ยอย่างเคจอยก็ไม่ได้ไป อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้เจอกันมาแบบ เกือบเกือบหกปีแล้วอะก็เลยแบบพอมาเจอวันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบตื้นตันใจ คลิปในคอนเสิร์ตอะ น้อยมาก เพราะว่าอยากดูด้วย ตาเนื้ออยากแบบเก็บบรรยากาศแต่ว่าคือจำได้คร่าวๆว่าคอนแรกอะเรานั่งดูจนเราไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยแล้ว มันทำให้ความทรงจำช่วงนั้นเราหายไป เออมันก็เลยแบบมีความรู้สึกแบบทั้งอยากดูด้วยตาตัวเองแล้วก็ยังอยากเก็บบรรยากาศณตรงนั้นไว้อะไรมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบที่ตีกันในหัวประมาณนี้แต่ว่าโดยรวมคือ ต้องบอกว่าแบบทั้ง ตัวเซฮุนกับชานยอนเองก็คือแบบ service แฟนคลับได้ดีมากแล้วก็ตัวแฟนคลับเองก็น่ารักมากทุกคน เอ็กโซ แอล ทุกคนแบบ นั่งหัวเราะไปด้วยกันนั่งแบบ หวีดวายไปด้วยกันอะไรแบบนี้แต่ว่าข้างๆก็จะเป็นแบบ แม่จีนที่เขาแบบ คุยกันข้ามหัวไปมาอะไรเงี้ยก็งงว่าเอาบัตรมาจากไหนคือ ก็ไม่อยากจะอะไป พูดอะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้ ก็นะอะไรอย่างงี้แล้วก็ โปรเจกต์คือนี่แบบรู้สึกแบบ touch มากที่เซฮุนแบบว่าถ่ายวันนี้คือเซฮุนแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายโปรเจกต์ ของแฟนคลับ แล้วแบบรู้สึกแบบหูเขาแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วแบบกิจกรรมในคอนเสิร์ตมันมันดีมากๆแล้วก็แบบตอนที่เซฮุนอ่าน โปรเจกต์โปรเจกต์วันนี้จะเป็นเอ่ออันนี้ อันนี้ตอนที่เซฮุนอ่านอันเนี้ยคือแบบไม่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็มาเป็นความสุขให้กันต่อไปนะคือแบบแล้วเซฮุนก็พูดประมาณว่าแบบโอ้เราจะเป็นความสุขให้อะไรเงี้ยแบบ คือตอนนั้นอะร้องไห้ร้องไห้เลยแล้วก็แบบหันไปพูดกับพี่คนข้างๆว่าแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยคือแบบด้วยความที่แบบเราคือเซฮุนเปรียบเสมือนรักแรกคือเรา พูดตอนนี้ก็จะร้องไห้เราแบบ เหมือนโตมากับเขาช่วงวัยรุ่นที่เรา มีความสุขที่สุดอะมัน มันโตมากับ EXO อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็โดยรวมๆ คือ คิดถึง EXO ทุกคนมากๆ อยาก อยากแบบ มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในคอนที่ ทุกคนได้มาอยู่รวมกันอีกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ก็ วันนี้ก็เจ็บคอมากๆ คือกลับมาถึงบ้านตอนนี้ก็ประมาณแบบ สี่ทุ่มอะไรเงี้ย ก็คือแบบหน้าคอนน่ะยังไม่มีโอกาสได้ถ่าย photo booth เพราะว่า คนมันเยอะ แล้วก็รู้สึกว่า รูป photo booth ที่เป็นตู้เอ่อ membership อะมันเหมือนรูปติดบัตรด่วน ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ไม่ถ่ายดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยไปถ่ายรูปเล่นมุมต่างๆอะไรเงี้ย คืออย่างน้อยข้อดีคือของศูนย์สิริจัดคอนที่ศูนย์สิริกิติ์คือมันไม่ร้อน อืม แล้วก็ giveaway ก็แบบไม่ค่อยได้รับมา เพราะว่า คือ เหมือนคนมันเยอะมาก เราก็แบบ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้แบบเดินหาแล้วแบบ คือได้ไปนั่งอยู่ตรงที่เป็นเออจุดชาร์จแบตของ Membership พักหนึ่งแล้วแบบลงไปกินข้าวกับเพื่อน ขึ้นมาก็ ใกล้เข้าคอนพอดีก็เลยแบบเข้าไปนั่งข้างในคอนกันดีกว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบประมาณนี้ภาพบรรยากาศข้างนอกก็เลยอาจจะไม่ค่อยมี นะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ เอ่อดูจนจบคลิปยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดเอ่อคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ใครที่เอ่อไปคอนเสิร์ต แฟนคอนนี้อะไรเงี้ยก็มาแบบเมาท์มอยกันได้ว่าแบบว่า ประทับใจใน moment ไหนอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ ทุกคนขอไปนอนดูคลิปให้มัน ชื่นหัวใจก่อนนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย